โอเคกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะ คือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมค่าย PHP นี่แหละนะ ผมจะเล่นเกมจอห์นซีนาตื้อตื้อตื้อ โอเค ไปเพย์กันเลย โอเคฮะ เกมนี้ก็ <laughs> เล่นกับหมอดนั่นแหละ นี่จอห์นซีน่ามาเลย <laughs> จอห์นซีน่า ฝั่งศัตรูตัวอะไรดี เฮ้ย รู้แล้วตัวอะไร เอาใครดี ไอเนี่ยเปล่าไอปากเข็น <laughs> หรือว่าเอานี้คนที่มีฉายาว่าฆ่าไม่ตายดี ไม่อะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ ปากเย็นๆดิ <laughs> ใช้ชาตรีนั่นเลย เดี๋ยวเร็วคำ มาดิ จอห์นซีน่าจัดการมันเอ้ยจอห์นซีน่า จอห์นซีน่า จอห์นซีน่าเยี่ยมมาก จอห์นซีน่าต่อยมัน อุ้ยมันกันได้ทุกคน จอห์นซีน่าจัดการมันนายถึงจอห์นซีน่าเลยนะมาดิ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 ลงไปดิ เป็นยังไงเล่าเป็นยังไงเล่าจับ ทีบหลังมาดิต่อยต่อย ต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่ตายซะ มาดิเหมือนกลัว มา เดี๋ยวก่อนพี่ขอก่อนเดี๋ยวก่อน โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อน เอ้ยจอห์นซีน่า จอห์นซีน่า จอห์นซีน่า จอห์นซีน่ามันได้อย่างนั้น เดี๋ยวนอนกับร่างม่วง เดี๋ยวมันห้าว มาดิ เอาให้มันขึ้นมามาดิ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 ลงไปอีก ไม่ เร็วเร็วการนับ1 2 3ชนะไป โอ้ย ครับ ที่ทุกคนเห็นผมปรับเสียงเบาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมปรับเสียงดังเกินทุกคนจะได้ยินแต่เสียงเกมนะ มารอบนี้ เอาเป็นใครดีเอาฉายาที่ฆ่าไม่ตายดีกว่า นายมีฉายาฆ่าไม่ตายเนี่ยเอานายมาเลย ไอ พวกอะไรคนนึงอ่ะ เอาเป็น จอห์นซีนาแล้วกันนะ แล้วก็ฝั่งศัตรูงั้นเหรอ เอาปากหยินไป เหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องเพิ่มเติมเลยหรอกปากหยินแล้วก็ เอานายปาก บึ้งก็แล้วกันนะ แต่ละตัวที่ฉันเลือกให้นาย <laughs> แต่ละคน <laughs> โอ้ มา ได้เวลาเช็คกันเลยแล้วเลย โอ้โหไอ้นี่กระโดดกระโดด
And their opponent
โอ้โห ดูอย่างเก่ง ไม่ มาดิผมเป็นตัวละครฉายาฆ่าไม่ตายนะบอกว่า ไม่ เป็นไงฉายาฆ่าเกือบตายโอ้ยเจ็บหลังเลย เร็วเร็วเข้า ฆ่ามันตบมันตบมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อยจากด้านหลังมาดิฉายาฆ่าไม่ตายนะบอกว่า โอ้โหจอห์นซีน่าโคตรโหดเลย ไม่ถีบไปเละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นี่เล่นเหรอ ดู ดูแล้วจดจำหัวเอานำไปใช้ปืนใช้ ulti จอห์นซีน่าตื้อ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  มาดิ มาดิซ้ำศพซ้ำศพ เร็ว หนึ่ง สองสาม ชนะไปเหลือแค่ตัวสุดท้ายละ เอาเฮ้ยไม่ชนะทีเหรอ เอื้อโอ้ย ใช้เออเร็ว นายมีฉายาฆ่าไม่ตายนี่ เร็ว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 เข้าเร็วเข้า ไม่ถีบหัวไปทีนึง ลุกไม่ขึ้นดิลุกขึ้นไม่ขึ้นดิ เออไม่ขึ้นดิ มาดิ ขึ้นมาก็โดนสวน ไม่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  ข้าตัวใหญ่กว่าเจ้าเป็น10 เมตร โอ้ยแล้วไปยุกอันนั้นเอามาทำไม เร็วต่อยมัน โอ้ยจอห์นซีน่าโอ้ย ไอจอห์นซีน่าวิน จอห์นซีน่าได้จอห์นซีน่าชั่ว มาดิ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 จอห์นซีน่าจอห์นซีน่า อ๋อจอห์นซีน่าเนี่ยเป็นพวกเราเปล่าเราต่อยกันไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เลย <laughs> ซ้ำศพ ซ้ำศพ เปิดใช้ ulti ตึงไปทีนึงโอ้ไป เร็ว หนึ่งสองโอ้ยเวน มา ต่อ ไม่ไม่ ไม่นี่ไอ้นี่ช่วย พื่อนอ่ะช่วยตัวเองไม่ได้กดอันติพี่ มาดิ โอเค ไป เร็ว หนึ่ง สอง สาม yes ชนะ โคตรโหด โคตรลำบากด้วย โอเคโอเคโอเค ข้ามข้ามข้าม เราจะเป็น คนนี้ก็แล้วกันนะดูกล้ามใหญ่ดิ ไอ้นี่ปากเบี้ยวเหมือนเดิมไป <laughs> ไอ้ ปากเบี้ยวผมตัวปากเบี้ยวอย่างเดียวเลย นายรัฐมนตรี มาดีอุ้ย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 คิดว่าจะเก่งมากอ่ะกล้ามผิวดำกล้ามใหญ่เกเรเลยนะ ถีบหน้าไปดีนึง เฮ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาก็ตบขึ้นมาก็ตบขึ้นมาก็ตบ
Your clock's run out of time, 'cause you know I know you, and I'll show you that the hate you feel is mine.
นี่ คือไปทีนึง
Yeah, I you, and I
เร็ว
question what is true. So consider me your
เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  มันลุกขึ้นได้เร็ว
I'll bring you to your knees.
ไอ้
On your knees.
ไม่รู้ใครเป็นใคร โอ้ ทำไมผิวดำเขาต่อยไม่ชอบล้มเนี่ย กล้ามใหญ่จนแบบเดินไม่ขึ้น ไม่ขึ้นมานะ ไม่ไป สำนึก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  เฮ้ย
That means what you are.
โดนถีบหน้า
A politician, all talk but no conviction. Always certain with no reason.
ถีบหน้าผม
I flex it through sold out of season. Now I come for your confession and to punish your transgression. On your knees.
ไม่
I'll get you on your knees.
โอ้โห
Yeah,
แต่ละคน เนาะ
I'll bring you to your knees.
ชายผิวดำสุดใจเกเรแกล้ง
On your knees.
เล่นง่ายดิ โอ้
Go! That's it, that's it!
ทีนึง
Down on your knees!
โอ้โห ผมขี้เกียจไปซ้ำนะขี้เกียจลุก ขึ้นมาก็โดนต่อยยับทีนึง แล้วก็ นี่ โดนท่านี้เข้าไปจอห์นซีน่าระวัง
Break the hold.
เร็ว เร็วเข้า
Two,
เร็วเนี่ยผมทำให้
three, four, five.
โอ้ย
On your knees!
เออ อีกตาหนึ่ง ทุกตาผ่านไปเร็วมากเลย ผ่านไปเร็ว รอบนี้เองนะ โอเคผมได้ตาหนุ่มสุดหล่อทุกคน เออ อีกแล้ว มาดิเฮ้ยผิวขาว ผมไม่ได้เป็นผิวขาวอ่ะที่จริงผมมันเป็นผิวขาวนะ ผมได้เป็นผมสีเหลืองอ่ะ โอ้ยโดนสอง
Going down,
ที่ผมโดนสอง เนี่ยผิวขาวโดนขาว
You really wanna cross the line right now?
เ
Go ahead and try to take what's mine. Let it roll, let it roll, I'm unstoppable. Let it roll, let it roll.
ได้นี่ไม่ ล่วง
Try to hide, but there's no way out.
ล่วง ขึ้นมาเป็น
You're going down, you're going down.
ขึ้นมา
One,
ไม่
Someone said you're feeling brave tonight. Two, Really wanna cross the line right now?
เ
Go ahead and try to take what's three.
อ
Let it roll, let it roll, I'm unstoppable. Let it roll, let it roll, I'm unstoppable.
สวน
Let it roll, let it roll.
เต็มหลอดแล้ว เร็วอันตี โอ้อันตี เร็วอันตี นี่ อันตีสิบกรอบ มันแทงตีไม่ได้ บอกกรอบแทงตีไม่ได้ โคตรกาก ไอตัวนี้ไม่มีอันตีนะจำไว้ ไอตัวไรประโยชน์ไม่มีอันตีไม่ ล่วงไปทีนึง มาขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย พอแล้วครับพี่ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ โอ้ โดนซ้ำไปดิโดนซ้ำไปดิ เร็วนับ
One,
1 2 3
two, three.
4ถูกเกม เมื่อวันอีกแล้วโอ้ ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะวันนี้ผมก็จะไปแล้วล่ะบ๊ายบาย